เชิญครับ
ในส่วนของวันนี้ประชุมกตลเนี่ย
ครับ
ทาง รองสุรเชษฐ์เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมาร้องเรียนกรณีของท่าน
ครับ
ตรงนี้จะเข้าพิจารณาในประชุมกตลวันนี้ฝากนะ
เอ่อเรื่องนี้เป็นเป็นวาระที่ฝ่ายเลขานุการได้กำหนดไว้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการประชุมผมผมก็คงไม่ออกมา ไม่ออกมาเปิดเผยอะไรหรอกครับเอาตรงๆนะเพราะมันเป็นเรื่องของการประชุมแล้วก็ผมเนี่ย ถ้ามีการเสนอวาระก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ก็คงไม่ได้เข้าพิจารณาด้วยอยู่แล้วครับ
ส่วนตัวท่านกังวลไหมกับการที่ว่ากตลจะต้องมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งในการที่บอกว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบในการออกคำสั่งอย่างนี้
เอ่อไม่กังวลครับ แล้วก็ยังมั่นใจว่า ผมเองในฐานะรักษาการเนี่ย ก็ดำเนินการตามหน้าที่และหน้าที่มีอยู่นะครับ โดย ถอยหลังกลับไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายหน่วยการโดยกองวินัย ได้รับรายงานจากคณะพนักงานสอบสวนรายงานต้นต้องคดี ของท่านรองสุรเชษฐ์นะครับแล้วก็เสนอความเห็นให้ผมดำเนินการตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปีหกห้าครับ
ในกตล
ไม่กังวล
ในกตลเรื่องครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับยังไม่ทราบเลย
ที่ที่รองสุรเชษฐ์ร้องเรียน
ใช่ครับยังไม่ทราบเลยครับครับ
แล้วความคืบหน้าคดีของ
ท่านคะเมื่อวาน
ต่อเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เอ่อ ได้สอบถามความคืบหน้ากับท่าน พลตำรวจตรีอรรถพลนะครับผู้บังคับการนครบาลสองเนี่ย ก็ทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ในหน้าที่ของพนักงานสอบสวนอยู่ครับ ได้สอบถามความคืบหน้าก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ท่านคะหนึ่งในคณะกรรมการพิจารณาวินัยที่บอกว่ามีเป็นคู่ขัดแย้งของบิ๊กโจ๊กค่ะ
ครับ
เมื่อวานท่านสราวุฒิบอกว่าเป็นอำนาจของท่านที่จะพิจารณาตรงนี้ท่านจะมีการใช้ดุลพินิจเปลี่ยนตัวหรือ
ผมอธิบายอย่างนี้ครับ เอ่อ ผมได้รับทราบแล้วครับว่าท่านรองสุรเชษฐ์มีหนังสือยื่นคัดค้าน ในเรื่องคณะกรรมคณะกรรมการหรือกรรมการบางท่านนะครับเอ่อเรียนว่าเป็นสิทธิ์โดยถูกต้องและชอบธรรมของท่านรองสุรเชษฐ์ตามกฎกตลนะครับแต่กระบวนการขั้นตอนต่อไปในขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่กองวินัย ผมสั่งให้กองวินัยได้ไปพิจารณาและเสนอความเห็น การเสนอความเห็นต้องเป็นไปตามกฎกตลครับว่า คณะกรรมการท่านใด ขัดต่อคุณสมบัติที่ท่านรองสุรเชษฐ์คัดค้านหรือไม่นะครับ หากขัดขัดคุณสมบัติและเป็นไปตามที่ท่านรองสุรเชษฐ์ ได้ ยื่นคำคัดค้านนะครับก็จะต้องมีการพิจารณา เปลี่ยนตัวเพื่อไม่ให้เป็นกรรมการอันนี้ถือว่ามันเป็นกระบวนการให้ความเป็นธรรม และเป็นการถ่วงดุลระหว่างคณะกรรมการกับผู้ถูกกล่าวหา แต่ถ้า พิจารณาแล้วเห็นว่า คณะกรรมการ ในจำนวนที่ท่านรองสุรเชษฐ์ได้คัดค้านเนี่ย ไม่ขัดต่อคุณสมบัติที่กฎกตลกำหนดไว้ คณะกรรมการก็จะดำเนินการสอบสวน พิจารณาทางวินัยต่อไปครับ
ได้วางกรอบระยะเวลาไว้ไหมครับว่าเท่าไหร่
ผมไม่ได้วางอะไรคณะกรรมการสอบสวนมีกรอบเวลาตามที่กำหนดไว้ตามกฎกตลอยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องที่ท่านพลตำรวจเอกสราวุฒิในฐานะประธานจะดำเนินการสอบสวนพิจารณาไปตาม พยานหลักฐานการประชุมนะครับ เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดเป็นเป็นเป็นหน้าที่ของท่านสราวุฒิที่จะพิจารณาอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะกรอบเวลานะฮะมันมีสองร้อยเจ็ดสิบวันแต่ปรากฏว่ารองสราวุฒิต้องเกษียณก่อนแล้วทำไมถึงได้ตั้งรองสราวุฒิทำไมไม่ไปตั้ง ทะเลในการมาเป็นพนักงานในคณะกรรมการ
เอ่อเรื่องกรอบเวลาผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าใช้ว่า ภายใน รวมทั้งขยายเวลาด้วยนะครับท่านสราวุฒิอาจจะสอบสวนเสร็จก่อนท่านเกษียณอายุก็ได้นะครับหรือ อาจจะต้องใช้เวลาในการสอบสวนเป็นระยะเวลานานก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมตั้งรองสราวุฒินะครับ ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า ท่านรองสราวุฒิเนี่ยอยู่ในจุดที่ ทำให้ข้าราชการตำรวจ แล้วก็สังคมผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องเห็นว่ามีความเป็นกลางที่สุดแล้ว ผมมอง ตัวประธานที่มีความเป็นกลางเพื่อให้ความเป็นธรรม ระหว่างข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับจึงจึงจึงได้มอบหมายแล้วก็สั่งการออกมาเป็นคำสั่งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดให้ท่านสราวุฒิเป็นประธานในเรื่องนี้ ย้ำครับว่าเพื่อความเป็นธรรม นะครับกับผู้ถูกกล่าวหาด้วยครับ
แต่รองสราวุฒิรองสราวุฒิรู้สึกว่าตกใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะเกษียณเขาสงสัยว่าทำไมยังต้องตั้งแต่เขาก็ยินดีที่จะปฏิบัติหน้าที่
ครับ อย่าใช้คำว่าตกใจเลยครับเป็นข้าราชการตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องรับ ภารกิจต่างๆนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายครับ
แต่เหมือนว่าท่านเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเสร็จทันก่อนเกษียณนะครับอันนี้มองว่ายังไงบ้าง
ไม่มีคำว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจครับเพราะเป็นเรื่องที่ประธานและคณะกรรมการต้อง พิจารณาตามขั้นตอนและกระบวนการที่กำหนดไว้ในกฎกตลและกฎหมายครับครับ
แล้วตัวท่านเองอยากให้จบก่อนที่ท่านสราวุธจะเกษียณ
ไม่มีความคิดว่าจะจบก่อนหรือไม่จบก่อนเหมือนกันนะครับผมให้เป็นการดำเนินการของคณะกรรมการ ไปตามบทบาท กระบวนการและขั้นตอนของคณะกรรมการ โดยผมยืนยันว่าไม่เข้าไปแทรกแซงเด็ดขาดครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจะพิจารณาไปตามพยานหลักฐานแล้วก็ การร่วมประชุมของคณะกรรมการครับ
ท่านรองสราวุฒิทีมเยอะหมายถึงรายละเอียดมันเยอะเกรงว่าจะไม่แล้วเสร็จก่อนเกษียณตรงนี้เราได้มีการวางแผนแผนสองไว้ไหมครับว่าถ้ารองสราวุฒิไม่เสร็จแล้วจะโยนเผือกร้อนไปให้ใครหรือยังไงเนี่ย
ผมคิดว่า เรื่องนี้ท่านสราวุธก็ต้องทำงานไปตามหน้าที่ในฐานะประธานนะ กำกับในเรื่องของการพิจารณาไปตามกระบวนการ แต่พอถ้าไม่เสร็จนะครับถ้าไม่เสร็จเราก็ต้องไปดูในวันที่เกษียณนะครับ เมื่อท่านเกษียณแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่ารองผบ.ในตอนนั้นเนี่ย เป็นท่านใดแต่ก็ยังยึดหลักอยู่บนความเป็นธรรม กับผู้ถูกกล่าวหาเสมอครับอันนี้คือหลักเลยนะครับแล้วก็หลักอีกอย่างหนึ่งคือต้องพิจารณาไปตามกฎหมายแล้วก็ ระเบียบและกฎกตลที่กำหนดไว้
รองผบคนต่อไปนี่คือเป็นรองบริหารหรือว่าต้องเป็นเจเลในส่วนที่จะมากำกับดูแลเรื่อง
ก็ ก็ต้องไปดูวันวันนั้นครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะถูกเสนอชื่อเป็นผบ.แล้วก็ใครจะได้รับมอบหมายลักษณะงานอะไรบริหารสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามจเรตำรวจแห่งชาตินะครับหรือแม้กระทั่งฝ่ายกฎหมายและคดีก็ยังไม่ทราบเลยถูกไหมครับเมื่อเรายังไม่ทราบผมก็ยังไม่ได้ไปคิดถึงวันนั้นเพราะตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าวันหน้าจะเป็นอะไร หรือเปล่าก็ค่อยไปดูวันนั้นดีกว่า
นายกได้ได้เชิญท่านไปให้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงนะเกี่ยวกับเรื่องการที่จะพิจารณาในคนวันนี้
ยังยังยังไม่มีครับยังไม่มีว่า ท่านเรียกพบหรือว่าเชิญไปนะครับแล้วก็ ผม ว่าเป็นหน้าที่ฝ่ายเลขานุการมากกว่า ผมอยู่ในฐานะของรองประธานแล้วก็กรรมการด้วยครับ
การแต่งตั้งในพลวันนี้เป็นลักษณะการแต่งตั้งในพลแก้มลิงอย่างเดียวไม่มีนอกวาระอย่างพิจารณาผู้ช่วยคนอื่นมาเป็น
ไม่มีครับเป็น นายพลที่จะเกษียณอายุราชการ นะครับตามพระราชบัญญัติแห่งชาตินะครับ ซึ่งใช้ข้อกำหนดกตลปีหกผ่านมติเห็นชอบของกตลมาใช้ครับ
ไม่มีนายพลที่มีข่าวว่าจะมอบหมายให้ผู้ช่วยขึ้นเป็นพลเอกไม่มีใช่ไหมนะ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
สอบถามนิด สอบถามนิดนึงค่ะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจาก
เดี๋ยวนะขอคำถามสุดท้ายนะก็ต้องประชุมคณะกรรมการปปงครับ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายตำรวจท่านหนึ่งไหมคะที่บอกว่าเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กอะค่ะถูกทำร้ายร่างกายค่ะขณะปฏิบัติหน้าที่
ผมยังไม่ทราบนะผมยังไม่ทราบเลย
เห็นว่ามีการมาแจ้งทางด้านของ
ครับ
ท่านวินัยแล้วอะค่ะ
อ๋อยังผมยังไม่ทราบครับ เอ่อถ้ามีจริงก็มีหลายช่องทาง ที่จะร้องเรียนได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการร้องเรียนข้าราชการตำรวจหรือกรตลนะครับ หรือเอ่อร้องเรียน ตามระบบเรื่องการร้องเรียนต่อต่อผู้บัญชาของตลก็ได้แต่ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนี้ครับ
แล้วที่มีข่าวลือว่าเดี๋ยวจริงไหมคะ
วันไหนครับ
วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวท่านก็มาเดี๋ยวนายกก็มาครับ
ตอนเที่ยง ไม่ได้ไปใช่ไหมคะตามข่าว
ยังยังไม่ทราบเลย ยังไม่ทราบเลยเพราะว่าช่วงบ่ายก็เป็นประธานคณะกรรมการ กลั่นกรองโทษทางวินัยอีกนะครับแล้วก็บ่ายสามก็ประชุมกตลถูกไหมครับ ครับยังไม่ทราบเลยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ